สวัสดีครับมาพบเต้ช่อง PT.B13 เหมือนเดิมนะครับน้องวันนี้เต้ก็มาอยู่กับเกม Roblox ครับใน map ผู้ช่วยดูแลภัยพิบัตินะครับก็จะประมาณนี้นะเกมก็จะเป็นแนวเหมือนกับว่าเราได้ไปทำความสะอาดเกี่ยวกับพวกที่ เป็นเหมือนกัมมันตภาพรังสีอย่างเงี้ยน้องๆหรือเป็นแบบพวกติดเชื้อพวกเอเลี่ยนอะไรทั้งหลายทั้งแหล่อะไรมานี้ครับก็จะทรงเดียวกับคล้ายๆเหมือนเกมพวกลางตายเอย อ่าหลายๆเกมนะเพราะว่าช่วงนี้พอเต้เล่นลางตายเต้ก็จะเจอเกมพวกแนวนี้บ่อยมากเลยครับก็คือจะเป็นทรงเหมือนแบบอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดสิบด่าน ถ้าเป็นของลางตายมันจะเป็นแบบเหมือนระยะทางเนาะแต่อันเนี้ยก็คือจะเป็นด่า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 นนะครับก็จะมีตัวละครนะให้เราซื้อได้นะครับเราก็จะต้องทำ quest ตามเขานะอย่างบางตัวอย่างเงี้ยอย่างพยาบาลอันนี้ครับจะต้องใช้ไอ้ที่ปั๊มหัวใจห้าครั้งซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะเต้คิดว่าเกมเนี้ยคือเล่นง่ายในระดับหนึ่งนะแต่ตอนแรกที่เล่นแรกๆก็คือยังงงๆอยู่ครับ <laughs> ก็ไม่ได้รู้อะไรนะแต่คือเราอ่ะต้องพยายามเหมือนเก็บ item ครับเพราะบางครั้ง item มันจะไม่ได้มีขายตลอดนะครับน้องๆคือมันจะไปได้ทั้งหมดสี่คนครับถ้าเราไปกันสี่คนอ่ะด่านเราก็จะผ่านได้ได้ไวขึ้นได้ง่ายขึ้นนะเพราะเหมือนกับเกมเนี้ยคือเป็นเหมือนแม่บ้านทำความสะอาดอย่างเงี้ยน้องๆอ่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าเกมมันจะเป็นแนวไหนนะครับเดี๋ยวเต้พาไปเข้าเกมกันเลยละกัน นะครับน้องๆอันนี้ก็เราก็มาเต็มโควต้าเลยครับมากันสี่คนเลยนะก็คือเอาสุดเลยครับก็จะได้ไวๆครับน้องๆแต่เอาจริงๆแล้วมันจะไปนานจะไปช้าก็จะช่วงประมาณด่านแปดด่านเก้าด่านสิบครับเพราะว่าเราจะต้องจัดการตัวไวรัสนะซึ่งมันจะปลุกนะแล้วมันตีแรงด้วยนะเอาจริงๆแล้วครับแต่ว่าด่านแรกๆก็จะง่ายอยู่นะครับก็ช่วยกันถูพื้นแล้วก็เก็บแต่ส่วนใหญ่อะเต้จะชอบเก็บขยะมากกว่ามันดูดูไวดีนะครับน้องๆอ่ะอันนี้นะครับก็เข้ามาในห้องซึ่งพอเราเริ่มเนี่ยเขาจะมีของขายเห็นไหมเราก็มาดูครับว่าของขายอะไรขวดสีเขียวอันเนี้ยเป็นขวดที่ดีที่สุดแล้วน้องคือเพิ่มเลือดได้ดีที่สุดแล้วนะห้าสิบบาทนะครับซึ่งเพิ่มน้องๆเห็นอ่าข้างบนไหมเดี๋ยวเต้ค่อยบอกแล้วกันนะข้างบนน่ะมันจะมีไอ้ตรงเขียวๆที่เขียนว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือระยะทำความสะอาดเราครับถ้าครบห้าสิบปุ๊บเราก็จะผ่านด่านของด่านแรกนะประมาณนี้นะครับอันนี้ ก็เดี๋ยวเต้ลองเคลียร์นะนี่คือเก็บขยะนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไป ที่เตาปฏิกรณ์คือเตาเผานั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับ แล้วเราก็จะต้องเก็บเงินครับน้องๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะ เหมือนเราจะได้ต้องซื้อของอ่ะยังไงมันต้องซื้อของมันก็จะมีการอาบน้ำล้างตัวด้วยแต่อาบน้ำล้างตัวก็คือเพื่อนๆเราได้ด้วยครับก็ช่วยในรถอ่ะอย่างเมื่อกี้นี้เห็นไหมเต้ก็ไปอ่ะเพื่อนช่วยกันขายตอนนี้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถ้าครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเตือนภัยนะเพื่อให้เราวิ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับอีกแมปหนึ่งประมาณนี้ก็จะเป็นด่านสอง ช่วยกันครับทำความสะอาดเห็นว่าเกมแต่ว่าเกมมันน่ารักนะเว้ยน้องๆคือมันไม่ได้เล่นยากมากมายครับแต่ว่าถ้าคนทีแรกๆเล่นก็จะงงๆหน่อยตอนแรกเหมือนตอนแรกๆเต้มานะตอนแรกเต้ก็งงเว้ยอะไรวะต้องทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่ว่าเต้จะบอกก่อนว่าไอ้เครื่องปั๊มหัวใจอ่ะน้องคือ ถ้าเราพูดง่ายๆไอ้เครื่องปั๊มหัวใจมันคือเครื่องชุบชีวิตเพื่อน เราไม่สามารถชุบชีวิตตัวเองได้เราต้องให้เพื่อนชุบนะครับซึ่งหนึ่งด่านจะมีแค่หนึ่งอันซึ่งเราจะต้องเก็บเงินแล้วเราต้องซื้อเก็บไว้เว้ยน้องๆเพราะว่าด่านสุดท้ายประมาณ แปด เก้าสิบ เนี่ยเริ่มอันตรายแล้วเพราะว่าบางครั้งไม่มีของเขาเรียกว่าไม่มีเลือดให้กินอ่ะไม่มี น้ำยาล้างมือหรืออะไรที่เพิ่มเลือดอะครับซึ่งเราจะต้องปล่อยตายแล้วให้เพื่อนชุบแล้วเราก็จะหลอดเลือดเต็มเห็นไหมไอ้ทางขวามือน้องๆที่เขียนว่าการปนเปื้อนอ่ะคืออันนั้นนะถ้าเราเต็มไอการปนเปื้อนเราเต็มสีแดงคือเต็มเลยก็คือเราตายครับน้องก็คือตุยไปเลย <laughs> ประมาณนี้ก็จะให้เพื่อนชุบหรือว่าอะไรแต่ถ้าเรามีพวกยาแอลกอฮอล์เอยหรือไอ้ขวดเขียวๆที่เต้บอกเมื่อกี้นี่นะมันก็จะลดนิดหน่อยครับแล้วแต่ว่าของแพงมันจะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้น้องๆนี่อันนี้เราก็ต้องช่วยกันครับตอนนี้เต้ก็ประมาณเร่งนะเร่งให้ได้ขายได้หนึ่งร้อยห้าสิบก่อนครับเพื่อที่จะไปซื้อนี่ อ่ามันอยู่ตรงนี้ครับน้องแล้วแต่นะมันจะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยนะครับแล้วแต่สุ่มนะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั๊มหัวใจก็คือเอาถ้าพูดตรงๆก็คือไอ้เครื่องชุบชีวิตนี่แหละเต้ก็จะเก็บไว้ก่อน อ่าฮะเพราะด่านแรกๆสบายครับส่วนใหญ่จะเป็นแปด เก้า สิบประมาณนี้เพราะว่ามันจะต้องมีเริ่มปลุกตัว ตัวร้ายละขึ้นมาอะไรประมาณนี้แต่ระยะเวลาเล่นก็เอาเรื่องนะเพราะว่าสิบด่านเนี่ย ประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะอันนี้คือแบบเราเล่นกันเป็นแล้วนะเพราะตอนแรกเล่นไม่เป็นนี่งงเลยครับแล้วก็ไปตายกันช่วงประมาณแปด แปด เก้า สิบประมาณนี้แล้วแต่นะเพราะว่าไม่ได้ซื้อเครื่องปั๊มหัวใจอะไรไปเลยแถมหาซื้อไอ้นี่ที่ไม่ได้ด้วยนะ อ่ะอันนี้คือเต็มแล้วครับ มันก็ต้องมา แวบมามารอ เพราะว่าถ้าเรามาไม่ทันประตูน้องๆเห็นไหมมันจะมีเวลาข้างบนบอกนะถ้าวิ่งมาไม่ทันประตูก็เรียบร้อยครับน้องก็คือตุยเลยครับโดนขังแล้วก็ติดเชื้ออยู่อะไรนั้นตาย โอเคงั้นก็มาดูว่าจะมีอะไรขายไหมด่านที่สอง โอ้ยทำไมของขายน้อยจังเนาะ อ่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ในด่านที่สองเราก็ไป แวบ เริ่มใหญ่ขึ้นปะ แต่ว่ามันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้หนึ่ง สองประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณนี้น่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น้องๆแหละหลังๆจะเริ่มแล้วเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับที่เราจะผ่านด่านนะ แต่เรามาสี่คนไม่ต้องกลัวน้องๆแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ผ่านครับแป๊บเดียวนี้ก็คือชั่วโมง ชั่วโมงกว่านะจริงๆ อันนี้คือแป๊บเดียวแล้วนะ แต่ถ้าแบบไม่แป๊บนะ เล่นสักมาสักสองคน คือหลักๆเลยอะยังไงมันต้องมาสองคนไม่น้องๆ มาคนเดียวได้ไหมได้ แต่ก็ต้องซื้อพวกน้ำยาปนเปื้อน คือไอชุบชีวิตไม่ต้องซื้อเลยอะเพราะมันไม่สามารถชุบชีวิตตัวเองได้ ใครมันจะปั๊มหัวใจตัวเองได้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เออ มันก็ต้องมีเพื่อนแน่ก็แน่นอนนะครับหนึ่งคนน่ะ เพื่อต้องมาด้วยอะไรประมาณเนี้ย ก็เราก็ต้องพยายามซื้อไอ้ที่ปั๊มหัวใจให้ครบนะ เพราะว่ามันจำเป็นมากเลยครับ เพราะว่าหลังๆถ้ามันไม่มีน้ำยาที่มันกินเราต้องปล่อยตายเพื่อนน้อง ปล่อยตายเสร็จแล้วเราชุบแล้วเลือดเราก็จะแบบไอ้ปนเปื้อนมันก็จะหายไปก็คือเหมือนเริ่มใหม่ด้วยประมาณนี้ แล้วของก็ไม่ได้หายครับ ของก็จะร่วงอยู่ข้างๆอ่ะ ถ้าเราไปกับคนอื่นก็อาจจะโดนขโมยของไปนะ <laughs> แบบพวกเกียนหน่อยอะไรหน่อยเนาะ แต่ถ้าเอาจริงๆก็เล่นง่ายครับ ไม่ได้ยากมากเห็นไหม แล้วก็จะเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยเห็นปะ นี่ เออเต้จะบอกว่ามันจะมีถังไอ้แดงๆอ่ะน้อง มันคือถังเหมือนถังน้ำมันนะ เราก็ต้องดูด้วยนะครับ ถ้าเป็นถังที่มันแบบ มันจะดูแบบมี มีปุปะนิดหน่อย คือมันไม่ได้ถังใส่กิฟต์อะ ไอ้ถังพวกนั้นระวังระเบิดด้วยนะ พอมันระเบิดเสร็จมันไปโดนไอ้พวกที่ศพที่มันนอนตายอยู่อะครับ มันก็จะลุกขึ้นมา เออ มันเป็นเหมือนกัมมันตภาพรังสีปลุกขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะ ได้พาไปดูซิจะเจอไหมไอ้ถัง ไอ้ถังบาเรล อ่ะได้เจอแล้วแหละ เดี๋ยวได้ไอ้นี่ก่อน เอานี้ไปขายก่อนครับ เพื่อการไม่เสียเวลา เพราะว่าถ้าเราอยู่นานเสร็จไอสารปนเปื้อนมันก็เพิ่มนะ แต่หลังๆมันจะเพิ่มได้ไวกว่านี้ครับ อ้าว แมงมุมวิ่งออกมา กัดเพื่อนเราช่วยกันฉีกก่อน โอ้ มันหนีเข้าไปอีกแล้ว อ่ะ โอเค เดี๋ยวอันนี้ได้ขายดู แป๊บเดียวจะเต็มแล้วอาจจะห้าสิบแล้วเห็นปะ คือแบบเพื่อนเราหลายคนครับ แต่ทันไหม โอ้ยทันสองร้อย โอเค เดี๋ยวได้ไปซื้อไอ้นี่ก่อนนะ อยู่ไหนครับเนี่ย นี่ไง เพราะว่ามันจะห้าสิบแล้วอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนขายเรียบร้อยเลย เดี๋ยวซื้อไม่ทัน เอาได้เก็บก่อน ตอนนี้ไอ้เครื่องกระตุ้นเราได้สองอันแล้วน้อง เอาเก็บทีละแมปทีละแมปไปนะครับ เพราะมันจะมีแค่อย่างละอันนะ เท่ากับว่าตอนนี้เราชุบชีวิตได้สองครั้งแล้วถูกปะ เออ เดี๋ยวเราก็ต้องให้เพื่อนเผื่อไว้ด้วยครับ เพราะว่าจะจะนี่ไงเห็นไหมระเบิดตู้มเลย <laughs> อ้าว เห็นไหม ดีนะได้ไปซื้อไอ้ตรงเมื่อกี้ก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน Robux นะครับน้องเราก็เก็บไว้ ไปซื้อตัวละครนะครับ ไอเศษอะไรเมื่อกี้เนี้ย มันก็จะเป็นเหมือนทรงธนบัตรในรางตายอะครับ ประมาณนี้ อ่าโอเค แล้วก็แป๊บเดียวเห็นป่ะน้องๆด่านที่สามเลยนะ มันก็จะมีบอกครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพอมันเริ่มมันจะมีบอกข้างบนหัวนะ ว่าด่านที่เท่าไหร่แล้วนะ เห็นป่ะสามทับสิบเห็นป่ะ เท่ากับว่ามันมีทั้งหมดสิบด่านครับน้อง ตอนนี้เราอยู่ อ่า ด่านสามเลยนะครับ นี่โอเคละมาละ แมปเขาก็จะแบบสีสันเขาก็โอเคเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะงั้นเดี๋ยวเต้พาไปดู แมปที่แปดที่เก้าเลยละกัน เพราะว่ามันก็เป็นการทำความสะอาดอย่างเงี้ยน้องๆแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีเหมือนไอตัวมาร อ่ะเขาเรียกว่าไอตัวไวรัสอะตัวบอสอะเออประมาณนี้ต้องฆ่าบอสต้องไปปลุกครับประมาณสามตัว แปดเก้าสิบประมาณสามตัว อ่าหกเจ็ดสองตัวมั้งห้านี่น่าจะเป็นตัวหนึ่งประมาณนี้ครับ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเต้พาไปดูแปดเก้าสิบเลยแล้วกันดูความยากของมันนะครับเพราะว่าอันนี้เราก็ยังเบสิกอยู่น้องๆเบเบสี่คนสบายชิวๆประมาณนี้ นะครับน้องๆอันนี้เราก็เป็นด่านแปดทับสิบนะครับตอนนี้เขาให้เราจัดการไอตัวเชื้อโรคนะครับคือสองตัวนะแต่จริงๆแล้วด่านแรกๆประมาณหกเจ็ดประมาณนี้ก็จะกำจัดไอตัวเชื้อโรคและหนึ่งตัวครับถ้างั้นด่านที่เก้าที่สิบก็จะเป็นเชื้อโรคสามตัวนะครับน้องๆแต่อันนี้เราก็ไปหาก่อนนี่ปลุกออกมาแล้ว เห็นไหมครับก็ช่วยกันได้นะเอาจริงๆแล้วอะแต่มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นครับน้องมันก็จะได้ตบคือมันทำให้สารปนเปื้อนเราเพิ่มมากขึ้นไง เออเราก็จะแบบมีโอกาสตุยสูงขึ้นประมาณนี้เห็นไหม อันนี้ก็ พอดีเดี๋ยวเต้ทำ quest เกี่ยวกับไอ้นี่ด้วยครับต้องชุบเพื่อนนะห้าครั้งนะ ประมาณนี้เต้ก็เลยให้ น้องเขาไอ้นี่ก่อน อ่ะปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อย คนเดี๋ยวเต้ชุบชีวิตให้ดูครับน้อง เครื่องกระตุ้นหัวใจของเรา <laughs> นี่จะมีของนะครับร่วงอยู่ นี่อ่ะโอเคสัมผัส ชุบเรียบร้อยโอเค มาดูซิว่าเราเหลืออีกกี่อันนะ เพราะว่าถ้าจะซื้อตัวละครพยาบาลเราต้องชุบชีวิตแบบเนี้ยเพื่อนทั้งหมดห้าครั้งนะครับ เพื่อจะได้ปลดล็อกตัวละครคือคือมีต้องมีเศษเหล็กด้วยนะไอ้ที่เต้บอกนะไอ้ที่มันเป็นกองกองเนี่ยที่เราเก็บเหมือนคล้ายๆธนบัตรในรางตายคือเป็น Robux อะไรประมาณนี้ครับก็เก็บไปน่าจะ เจ็ดสิบห้ามั้ง ใช่ไอตัวพยาบาลน่าจะเจ็ดสิบห้าครับแต่แต่วงเล็บจะต้องผ่าน quest ด้วยนะก็คือจะต้องชุบชีวิตเพื่อนให้ได้ห้าครั้งครับเพราะว่าถ้าเอาจริงๆแล้วห้าครั้งซึ่งเราจะต้องซื้อยาไอที่ชุบชีวิตเนี่ยไอตัวกระตุ้นหัวใจเนี่ยห้าด่านเลยถูกปะเออนี่ของเต้ก็มีอยู่นะ เดี๋ยวเต้ก็ไปชุบไปมั่งแล้วครับด่านแรกๆนะครับนี่อันนี้เป็นกระสุนแรงดันนะครับอันนี้เป็นแอลกอฮอล์ เออก็จะลดสารปนเปื้อนได้สิบนะจะซื้อมาเดี๋ยวเต้ทานให้ดูแล้วกันใช้ให้ดูน้องๆเห็นไอสารปนเปื้อนเต้ข้างบนไหมถ้ามันขึ้นเหลืออีกสองอันหลอดสุดท้ายมันจะเตือนเรานะครับนี่ลดลดไปขีดเลย เอาใช้อีกอ่าลดไปครับ อ่าโอเคไปหาใหม่ ซื้อติดไว้ก่อน กลัวกลัว <laughs> ไว้เดี๋ยวเราต้องเก็บเผื่อร้อยห้าสิบไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อที่กระตุ้นหัวใจอีกนะครับ ก็คือชุบชีวิตนั่นเองนะ ทำทำ โอ้โห ดูดิน้องๆ เพิ่งจะได้หนึ่งเองอ่ะ มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นปะ สุดตีน <laughs> แต่เล่นเพลินนะน้องๆ ยิ่งเล่นหลายคนนะ เออแบบมาสี่คนอ่ะ คือสบายแป๊บเดียว เต้บอกเลยช่วยกันอะไรเก็บแป๊บเดียว เต้ซื้ออันนี้ก่อน ตัวอะไรมันดิ้นอยู่ข้างเต้วะ เชื้อโรค ไอตัวเชื้อโรค มันตายแล้วนี่ พอมันสองทับสองแล้วมันขึ้นสองทับสองแล้ว แสดงมันเป็นซากศพไปแล้วครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเต้พาไปดูด่านสุดท้ายเลยดีกว่า ด่านสิบ เพื่อการไม่เสียเวลา เพราะว่ามันก็ทำความสะอาดแบบนี้น้องๆ แต่ว่าไอตัวเชื้อโรคก็จะประมาณสามตัวเลยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะโอเคครับน้องๆ อันนี้เราก็มาอยู่ด่านที่สิบทับสิบนะ คือด่านสุดท้ายแล้ว เราก็จะต้องทำความสะอาดให้ครบครับ และตอนเต้จะเตือนก่อนนะว่าก่อนที่เราจะครบเราเพิ่มเลือดอะไรไปเผื่อก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราตอนที่เราจะหนีออกจากที่เนี่ย คือมันจะต้องวิ่งไปที่รถตู้นะ แล้วซึ่งไอตัวเชื้อโรคเนี่ย พวกไวรัสพวกเนี้ย มันก็จะวิ่งไล่ตามเรานะครับ อ่ะ เราอาจจะตุยก่อนที่จะขึ้นรถตู้ก็ได้นะ อ่ะ เราก็ฟาร์มเหมือนเดิม ฟาร์มไปเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรก็เป็นเชื้อโรคสามตัวนะ เห็นปะ ช่วยกันทำความสะอาดเป็นเรื่องปกติครับ ของแมปนี้ แต่ต้องหาที่ทำความสะอาดหน่อยนะครับ เพราะบางทีมันก็หายหมดครับ คือต้องรอไอ้แมงมุมอะไรมันออกมามาช่วยอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ ฉีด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  อันนี้เชื้อโรคสามตัวเลยนะครับน้องๆ เอาเรื่องอ่ะ อย่างที่บอก <laughs> แต่เกมมันสนุกเว้ย เต้บอกเลยมากับเพื่อนๆนะสนุกได้ครับ แล้วก็เปิดไมค์ได้อะไรได้นะ บางแมปนะก็สนุกอยู่แต่มันเปิดไมค์ไม่ได้ บางทีเราก็ขี้เกียจพิมพ์คุยเว้ยน้องๆ แบบเล่นเกมก็ต้องมาพิมพ์คุย มันก็จะมึนๆนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเรามีไมค์พูดสื่อสารเลยสนุกครับน้อง ชิวๆเลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเต้พาไปเกือบจะไอ้นี่เลยละกัน เกือบจะชนะเลยจะผ่านเลยดีกว่านะครับน้องๆ อันนี้ก็ใกล้จบแล้วนะครับ ก็เหลือประมาณอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่อันนี้เต้จะไปเครื่องบดก่อนเต้จะเอาเงิน <laughs> อันนี้ก็จะได้เป็นตั๋วเงิน Robux นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Robux ไปเติมซื้อของได้นะ เป็นในเกมของ map นี้ เฉพาะ map นี้นะ เราก็ต้องเอาของไปครับ ไปบดนะ ก็จะได้ของ ได้เงินหน่อยนึง กับไอตัวที่มันเป็นเศษ Robux หนึ่งอะน้องๆ เออ เป็นตั๋วอะไรประมาณนี้นะครับ ไปบดขยะกันดีกว่า แค่นี้ก็แค่นี้แหละว่า ใช่ไหมใกล้แล้วครับน้อง อันนี้เต้มาวางข้างๆไว้ก่อนนะ เพราะว่าเครื่องบดมันก็จะใช้ แปดสิบ บาท นี่บดไปปุ๊บ เอาของออกมา อืม คือหลักๆก็คืออันนี้แหละครับน้องๆเนี่ย ใกล้แล้วใกล้จะจบแล้วตอนนี้ก็แปดสิบห้าเอ้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทับแปดสิบห้านะครับขาดอีกแค่ห้านะตอนนี้เต้ปั๊มก่อน <laughs> ปั๊มยาไว้ก่อน เอาตัวเองปลอดภัยก่อนจะจบอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวตุยก่อนเรียบร้อยเลยน้องๆเพราะว่ามันจะจบแมปแล้วไง อีกห้าเปอร์เซ็นต์อ้าวจบแล้ว เรียบร้อยนี่ครับเราวิ่งไปเดี๋ยวมันจะมีซอมบี้ออกมาไอตัวไวรัสนี่ไม่ใช่ซอมบี้ ไปพ่นพ่น เดี๋ยวดูมันโอ้ยเกือบเกือบทวีครับน้องมันลุมนะนี่ก็ขึ้นรถตู้ไป พรามจบบริบูรณ์ <laughs> โอ้ตอนแรกเต้เล่นนะเอาจริงๆอะเล่นเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็มาตุยกันช่วงแปดช่วงเก้าครับซึ่งไม่รู้ไงว่าเออเอาชุบชีวิตมาอะไรมาหาชุบชีวิตอยู่ว่ามันคืออันไหนเนาะก็คือโอเคเครื่องปั๊มหัวใจตอนแรกอะเต้ไม่ได้สังเกตด้วยนะเต้คิดว่าเป็นพวกสายดับเพลิงเว้ยน้องแบบตามแมปเขาจะมีดับเพลิงเนอะเวลาไฟมุ่งไฟไหม้อะไรประมาณเนี้ยครับ อ่าโอเคงั้นคลิปนี้เต้ก็ฝากด้วยละกันครับน้องก็สนุกดีนะใครเล่นนะก็ช่วงนี้เต้สิงอยู่ในเกมเนี้ยถ้ายังไงเจอเต้ก็ฝากแวะทักทายกันหรือว่าเข้ามาแจมด้วยก็ได้นะเพราะบางทีเต้ก็ไปกันสองคนสามคนนี้ก็ขาดคนอยู่เหมือนกันครับก็เข้าได้เพราะแมปเนี้ยไม่ต้องสนใจอะไรน้องๆเอาคนเพื่อนไปหลายคนยังไงก็จบไวครับช่วยกันทำเพราะมันไม่ต้องอะไรอะเนาะต่างคนต่างทำความสะอาดแล้วก็ขายของตัวเองแค่นั้นก็ได้ของแล้วก็อยู่รอดได้ของพี่เต้ก็เนี่ยจะเอาเตรียมที่ชุบชีวิตไว้ด้วยอะไรด้วยครับหลักๆแล้วก็ ไออาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ <laughs> ประมาณนี้โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เต้ก็ฝากด้วยละกันไปก่อนละครับน้องๆสวัสดีครับ